ตำนานพระยานาคสร้างแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่าน ในสมัยโบราณนั้น ณ เมืองหนองกระแส ได้มีพระยานาคสองสหายแบ่งกันปกครองดินแดนแถบนี้ คือพระยาศรีสุโธนคราช และพระยาสุวรรณนาค พระยานาคศรีสุโธนั้น มีนิสัยใจร้อน หุนหันพลันแล่น และเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ส่วนพระยาสุวรรณนาคนั้น มีนิสัยอ่อนโยน ละเอียดถี่ถ้วน ซึ่งพระยานาคสององค์มีบริวารฝ่ายละ 5,000 ตนเท่าๆกัน พระยานาคทั้งสองอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุกและมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีอาหารการกินก็เอื้อเฟื้อแบ่งปันและเป็นมิตรแท้ที่เกื้อกูลกันในทุกเรื่อง พระยานาคทั้งสองให้สัญญาร่วมกันข้อหนึ่งว่า ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกไปล่าสัตว์หาอาหาร ก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งอยู่บ้านรักษาเมือง เพราะเกรงว่าบริวารไพร่พลจะกระทบกระทั่งเกิดสู้รบกันได้ โดยฝ่ายที่ออกไปหาอาหารนั้นจะนำอาหารที่ได้มาให้อีกฝ่ายครึ่งหนึ่ง โดยสัญญาที่ตกลงกันทำให้พระยานาคทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก วันหนึ่งพระยาศรีสุโธนคราชได้พาบริวารออกไปล่าสัตว์ในป่าและสามารถล่าช้างป่าตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เมื่อล้มช้างได้ก็จัดการชำแหละช้าง โดยแบ่งเนื้อหนังขนให้บริวารนำไปให้พระยาสุวรรณนาคครึ่งหนึ่งตามสัญญาที่เคยตกลงกันไว้ พระยานาคพร้อมทั้งบริวารทั้งสองฝ่ายได้กินเนื้อช้างกันอย่างอิ่มหมีพีมัน ครั้นเมื่อถึงคราวพระยาสุวรรณนาคและบริวารเป็นฝ่ายออกไปล่าสัตว์หาอาหาร วันนั้นกลับล่าได้เพียงเม่นตัวเล็กๆตัวเดียว เมื่อได้เม่นมาก็จัดการชำแหละเม่นเป็นสองส่วน นำเนื้อหนังและขนแบ่งครึ่งหนึ่งให้บริวารนำส่งให้พระยานาคศรีสุโธ เมื่อพระยานาคศรีสุโธได้รับเนื้อเม่นแล้ว รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุที่ไม่เคยเห็นเม่นมาก่อน จึงพิจารณาตามขนเม่น ซึ่งมีขนใหญ่และยาวกว่าขนช้างมาก จึงคิดไปว่าตัวของเม่นจะต้องใหญ่กว่าช้างแน่นอน สหายคนนี้จะดีกับเราจริงหรือ ดูสิ เราเคยแบ่งช้างให้ครึ่งตัว เนื้อมากกองเท่าภูเขาเหล่ากา แต่ทำไมสหายแบ่งเนื้อเม่นให้เรานิดเดียวถึงสั่งเสนาอามาตย์ นำเนื้อเม่นที่ได้รับไปคืนพระยาสุวรรณนาค พร้อมกับฝากบอกว่า เราไม่ขอรับอาหารส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรมจากเพื่อนที่ไม่ซื่อสัตย์พอพระยาสุวรรณนาคทราบดังนั้น ก็ไม่สบายใจ รีบเดินทางมาอธิบายชี้แจงให้พระยาศรีสุทโธนคราชฟังว่าแม้ขนเม่นจะยาวกว่าขนช้าง แต่ตัวเม่นก็เล็กกว่าช้างมากฉะนั้นเนื้อเม่นครึ่งตัว จึงน้อยกว่าเนื้อช้างครึ่งตัวแน่นอนแต่พระยาศรีสุทโธนคราช ซึ่งมีความโกรธเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงไม่รับฟังเหตุผลและโต้เถียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนถึงขั้นได้ท้ารบกัน พระยาศรีสุทโธนคราชนำทัพนาคเคลื่อนพลเข้ารบฝ่ายพระยาสุวรรณนาคก็จำใจต้องพาบริวารออกรบสู้รบกับเพื่อนรักเพื่อปกป้องแว่นแคว้นที่ตนปกครองพระยานาคทั้งสองเข้าต่อสู้ประหัตประหารกันนานถึง7 ปี แต่ก็ไม่มีฝ่ายใดชนะอย่างเด็ดขาด จากการสู้รบน้ำในหนองกระแสขุ่นข้น ไม่สามารถให้สัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ได้ไอเกลื่อนส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วสงครามนาคครั้งนี้ทำให้โลกสั่นสะเทือนเลือนลั่น หวั่นไหว สถานไปถึงสวรรค์และบาดาล เดือดร้อนทุกท่วนทั่วทั้งมนุษย์ เทวดาและนาค เรื่องราวการสู้รบทราบไปถึงพระอินทร์ซึ่งเป็นประมุขสูงสุดของเทวดาจึงเรียกเทวดามาเข้าเฝ้า และให้เล่าเรื่องราวให้ฟังเมื่อทรงทราบโดยละเอียดแล้วจึงเสด็จลงมาจากดาวดึงส์มายังโลกมนุษย์ที่เมืองหนองกระแส เพื่อพบกับพระยานาคทั้งสองแล้วตรัสเป็นโองการให้นาคทั้งสองหยุดรบกันเพื่อความสงบสุขของโลกมนุษย์ และประกาศให้หนองกระแสเป็นเขตปลอดการสู้รบและให้พระยานาคทั้งสองไพร่พล ไปสร้างแม่น้ำคนละสายออกจากหนองกระแส ใครสร้างถึงทะเลก่อนจะให้ปลาบึกขึ้นไปอยู่ในแม่น้ำสายนั้น โดยให้เอาภูเขาดงพระยาไฟ เป็นเขตกั้นคนละฝ่ายห้ามบุกรุกราวีซึ่งกันและกัน จากนั้นพระยานาคทั้งสองจึงพาบริวารไพร่พล อพยพออกจากหนองกระแส พระยาศรีสุทโธนคราชสร้างแม่น้ำมุ่งไปทางทิศตะวันออก ด้วยความรีบร้อนเมื่อตรงไหนเป็นภูเขาขวางอยู่ ก็รีบเลี้ยวคดโค้งเลาะไปตามแนวของภูเขา ด้วยความเร่งรีบ บางจุดก็แคบ บางจุดก็ลึก บางจุดก็ตื้น แต่มีโขดหิน แม่น้ำสายนี้ถูกเรียกว่า แม่น้ำโขง คำว่าโขง มาจากคำว่า โค้ง หมายถึงไม่ตรง ส่วนพระยาสุวรรณนาคก็อพยพไพร่พล สร้างแม่น้ำมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ พระยาสุวรรณนาคเป็นนาคที่ใจเย็นและพิถีพิถัน การสร้างแม่น้ำจึงสร้างได้ตรงเป็นแนวยาวมีความสม่ำเสมอ เมื่อเจอก้อนหินก็เข็นออก และตกแต่งฝั่งแม่น้ำจนงดงาม แม่น้ำสายนี้เรียกว่า แม่น้ำน่าน เป็นแม่น้ำที่ตรงกว่าทุกสายที่มีการแข่งสร้างแม่น้ำ ในครั้งนี้ปรากฏว่า แม่น้ำโขงของพระยาศรีสุทโธนคราช สร้างเสร็จก่อนจึงเป็นผู้ชนะ และได้รับปลาบึกเป็นรางวัล จนได้มีปลาบึกอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงเพียงแห่งเดียวในโลก ตามราชโองการของพระอินทร์ ต่อมาเมื่อพระยาสุทโธศรีนคราช สร้างแม่น้ำโขงเสร็จเรียบร้อย ได้ขอเข้าเฝ้าพระอินทร์เพื่อทูลขอทางขึ้นระหว่างเมืองบาดาลและโลกมนุษย์ พระอินทร์ผู้เป็นใหญ่จึงอนุญาตให้มีทางขึ้นลงของพระยานาคไว้3แห่ง คือ 1. ธาตุหลวงนครเวียงจันทร์ 2. ที่หนองคันแท และ 3. พรหมประกายโลก หรือคำชะโนด จากนั้นพระยานาคทั้งสองก็สร้างเมืองบาดาลใต้แม่น้ำที่ตนสร้างนั่นเอง และสุดท้ายนี้ ตำนานพระยานาคสร้างแม่น้ำโขงและแม่น้ำน่านก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ช่อง Sun Studio จะนำเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟังในโอกาสต่อไป บรรยายเสียงโดยโต้สุริยา ขอบคุณครับ